สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดูวิธีการย้ายกระถางของจิปโซฟิลล่านะคะ ถ้าเราอยากให้จิปโซฟิลล่าอยู่กับเราไปนานๆนะคะ เราก็ต้องทำการเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่ค่ะ เริ่มจากการแกะลวดที่กระถางออกก่อนเลยนะคะ จากนั้นก็แกะรากที่อยู่ก้นกระถาง แกะออกให้หมดเลยนะคะ เตรียมกระถางใบใหม่สำหรับการย้ายค่ะ อินทรีย์วัตถุที่สำคัญของเราก็คือ ปุ๋ยไส้เดือน 100% จากพลังบุญนะคะ ตามด้วยกากมะพร้าวสับค่ะ ผสมดินปลูกและขุยมะพร้าวและอินทรีย์วัตถุปุ๋ยไส้เดือน และจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ รองก้นกระถางด้วยกากมะพร้าวสับค่ะ จากนั้นเราจะค่อยๆนำต้นไม้ออกจากกระถางนะคะ โดยใช้หัวแม่มือดันที่ก้นกระถางค่ะ เพื่อให้ต้นไม้หลุดจากกระถางได้นะคะ อันนี้เราก็จะเห็นเป็นรากนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ พร้อมที่จะเจริญเติบโตต่อไปในกระถางใหม่ค่ะนำต้นไม้ไปวางในกระถางที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็คือก็จัดรูปทรงให้พอดีตรงกลางกระถางนะคะ แล้วจากนั้นเราก็ใส่ดินเข้าไปนะคะ เมื่อเติมดินเสร็จแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆใช้มือของเรานะ สางต้นไม้ค่อยๆให้จัดรูปทรงให้มันลงมาสวยงามนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังใหม่ของจิปโซฟิลล่าค่ะ ใหญ่กว่าเดิมค่ะ แล้วเราก็ใช้กระบอกฉีดน้ำนะคะ ฉีดที่ลำต้นของเขานะคะ หรือว่าจะเป็นใช้เป็นสเปรย์ฝอยๆ ฉีดที่ดอกเขาบ้างก็ได้นะคะ เจ้าตัวนี้เขาก็จะชอบแสงแดดในยามเช้ามากเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ